GTAVFIVEM นะครับ การปรับตั้งค่าบอกเลยว่าปรับเป็น very high นะครับ นี่เป็นไง ภาพสวยงามมากเลยนะครับ Texture very high shader very high shadow very high reflection very high water very high physical very high guard very high ภาพสวยงามเล่นลื่นหัวแตกครับผม เฮ้ย เจอแล้ว เรามือ sniper เราต้องหลบอยู่หลังเพื่อน ไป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  เป็นไง โอ้โห แตก แตกเลย บูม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 โอ้โห ยังเดือด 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 ไหนวะ เฮ้ยเฮ้ย ยังเดือดอะยังเดือด ดูดู นะครับ ปรับโลกำลังดีเลยเลยแหละ ภาพสวยมากครับ เล่นลื่นหัวแตก ผมปรับ Epic นะครับ โอ้ ภาพสวยดู สว่างมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย ซอมบี้ ซอมบี้ มันวิ่งเร็วด้วยโอ้ยมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว จำจำพอหนุ่มจำจำ เปิดก่อนได้เปรียบนี่แน่ ผมถ้าใคร เตะหน้าแม้มเลย สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะมาจัดสเปคคอมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บอกเลยว่าสเปคคอมที่แอดป๊อกพาเพื่อนๆเนี่ยมาจัดวันนี้นะครับ เล่นได้แทบทุกเกมสามารถปรับ ultra ได้หลากหลายเกมเลยนะครับผม ภาพสวยเล่นเกมลื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสเปคคอมวันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ผมในส่วนของ ซี พี ยู นะครับจะเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบ เลยนะครับ มี หก core สิบสอง thread สามารถลุยได้ทุกเกม สามารถ stream เกมได้ในบางเกม แล้วก็สามารถตัดต่อวิดีโอได้นะครับ ถือว่าเป็น ซี พี ยู ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของเมนบอร์ดก็จะเป็นเมนบอร์ด เอช ห้าหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ จะเป็นเมนบอร์ดรุ่นประหยัดนะครับ แต่ก็สามารถอัปเกรดเป็น ซี พี ยู ไอ ห้า Gen สิบเอ็ด ไอ เจ็ด Gen สิบเอ็ด ได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็รองรับการใส่ SSD M.two นะครับ เครื่องนี้นะครับก็มี SSD M.two NVMe ให้อีกด้วยนะครับ ความจุมากถึง ห้าร้อย กิกเลยนะครับ สามารถลงได้หลายเกม เก็บงานได้หลายงานเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการโหลดเกมไว โหลดโปรแกรมไว ลด lag ลดกระตุกขณะทำงานนั่นเองนะครับผมถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมานะในส่วนที่สำคัญเลยนะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอนะ การ์ดจอตัวนี้ก็จะเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ บอกเลยว่าการ์ดจอนี้เร็วแรงเล่นได้แทบทุกเกมเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ต่อมาในส่วนของ power supply ก็จะเป็น power supply หกร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทนะครับ ก็ช่วยให้การจ่ายไฟเนี่ยประหยัดไฟมากยิ่งขึ้น แล้วก็จ่ายไฟเสถียรนั่นเองนะครับผมในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเคสหน้าตาแบบไหนผมมีให้เลือกมากกว่าถึง ยี่สิบ แบบเลยนะผมอยากได้แบบไหนสามารถเลือกได้หมดสามารถใส่ชุดนงชุดน้ำได้หมดเลยนะผมขอแค่ให้บอกความต้องการผมมานะครับนี่หน้าเคสก็สามารถปรับโหมดไฟได้นะครับผมหรือว่าจะปิดไฟก็ได้เช่นกันนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านข้างนะผมจะเป็นพลาสติกใสโชว์เครื่องนะครับแต่นี้ผมไม่ได้มาติดไว้นะครับก็จะได้แบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าอยากได้พร้อมกับหน้าจอผมหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็น Zowie ยี่สิบสี่ นิ้ว refresh อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นะครับก็ช่วยให้การมองภาพตอนเล่นเกมเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมในส่วนของจอตัวนี้ก็ราคาจะอยู่ประมาณ หกพัน ขึ้นไปผมถ้าสนใจก็ทักมาได้เลยนะผมอยากได้เฉพาะคอมหรือว่าอยากได้รวมหน้าจอก็ทักมาปรึกษาสอบถามกันได้เลยนะครับผมในส่วนของราคาผมจะลงไว้ใต้คลิปนะครับแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยนอกจากงบประมาณนี้แล้วนะผมอยากได้งบมากกว่านี้นะผมเช่น สี่ ห้า หกหมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับหรือว่าจะงบหมื่นต้นๆผมก็มีเช่นกันนะผมขอแค่ทักมาบอกงบประมาณแล้วก็ความต้องการผมจัดให้ได้หมดเลยผมจะส่งทั่วประเทศนะผมมีเก็บเงินปลายทางสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสิบเดือนนะผมผ่านบัตรเครดิตนะครับหรือว่าถ้าไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้แต่ต้องอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปแล้วก็มีงานแล้วก็มีงานประจำทำมีงานที่มั่นคงนะผมถึงจะผ่อนได้นะครับยังไงก็ทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะผมมีบริการหลังการขายอย่างดีนะผมมีแอดมินคอยช่วยเหลือแก้ปัญหาลูกค้าด้วยนะครับเอาละครับทีนี้ผมจะพามาดูความแรงของเครื่องนี้กันดีกว่าว่าจะเร็วแรงแค่ไหนถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยเราก็มาทดสอบเกมแรกเลยนะครับผมกับเกม GTAVFIVEM นะครับการปรับตั้งค่าบอกเลยว่าปรับเป็น Very High นะครับนี่เป็นไง ภาพสวยงามมากเลยนะครับ frame rate ตอนนี้ก็ร้อยเฟรมขึ้นไปนะครับการ์ดจอก็ทำงาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงานเหลือๆนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบ กิก ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ นี่ มาดูการปรับตั้งค่านะ สเปคนี้บอกเลยว่าเร็วแรง เห็นไหมครับ Text to Very High Shader Very High Shadow Very High Reflection Very High Water Very High Physical Very High Card Very High นี่ครับ Very High ทุกอย่าง ลื่นหัวแตก ครับอืมคนหายไปไหนหมดเนาะ ครับ ดู เล่นลื่นไหลสบายๆครับผม ฮ่า มีรถมีรถเอาไปทางนี้ไปทางนี้ ครับภาพสวยงามมาก เดี๋ยวไปที่คนเยอะๆดูก่อน รู้สึกว่า อ่าเซิร์ฟนี้คน หายไปไหนกันหมดฮะเขาเบื่อกันแล้วเหรอหรือยังไง อืม ทำเสียงรถเองเลยเสียงไม่มีนะผมขี้เกียจออกเข้าเกมใหม่ครับผมตอนนี้คนอยู่ในเซิร์ฟสามสิบห้าคน คุณพระเออแล้วก็เซิร์ฟนี้ด้วยอ่ะเซิร์ฟไซเบอร์ อาร์ พี คนก็หายแล้วอ่ะไม่รู้ไปไหนกันนะครับ งงมากเลยนะครับ frame rate ร้อยสี่สิบ ร้อยห้าสิบเฟรมนะแต่ถ้าแบบเจอคนเยอะๆหรือว่า AirDrop เนี่ยก็ ลบออกไปเลยสักห้าสิบเฟรมนะครับครึ่งๆไปเลยนะผมแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเล่นลื่นไหลอยู่นะครับชิวๆเลยเห็นไหมครับ เล่นได้สบายๆลื่นมากแทบจะไม่เจออาการกระตุก lag ค้างให้เราเห็นเลยนะครับ นี่ ภาพสวยงามสามารถ stream เกม GTAVFIVEM ได้นะครับอาจจะมีแบบ lag นิดหน่อยนะครับโหลดฉากถือว่าเป็นปกตินะครับของ GTAVFIVEM นะครับเฮ้ยมีคนขับตามมาด้วยใครว่า จะมีมันสอยตูดเราไหมวะเงี้ยว เดี๋ยวเราขับไปที่เขา ทำของกันนะอ่ะใกล้จะถึงแล้วนะ มาดูกันว่าจะเหลือเท่าไหร่นะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเฟรมเนี่ย โอ้ยพระจันทร์สวยจังเลยว้าว หนึ่งร้อยสามสิบเฟรมนะครับผมว่าถ้าไปถึงตรงที่เขาทำของกันนะ frame rate น่าจะอยู่ประมาณร้อยต้นๆหรือไม่ก็ประมาณเก้าสิบต้นๆนะครับ ใกล้แล้วครับใกล้ถึงทางโค้งแล้วเราจะขับลัดไปเลยดีไหมไม่เอาดีกว่านะครับ อ้าวอะไรนะ ไปแล้วไปแล้วม้วนม้วนม้วน ขึ้นทางนี้เปล่าวะโอ้ชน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 โอ้ อืม เป็นไงเลยปัก สวย แล้วก็ซิ่งเออ ไปแล้วเนี่ยโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ไปครับ เราจะไปเก็บรถแถวๆตรงนั้นด้วยนะโอเค ถึงพอดีเลยรีวิวภายในสามนาทีรู้เรื่องนะครับเห็นไหมไหมมีแหลกมีแหลกมีแหลก นิดนึงนิดนึงนะผมโหลดโหลดโหลดฉากโหลดฉากโอเค ฟืบมา ป๊อกมาเยือนนะครับ โอ้เห็นไหมครับ drop เหลือประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เฟรมเลย เนี่ยครับขนาดคนยังไม่เยอะนะครับยัง drop ยัง drop แบบลดเหลือประมาณเนี่ยถ้าคนเยอะก็ผมว่าน่าจะอยู่สักหกสิบเฟรมเจ็ดสิบเฟรมนะครับก็ถ้า frame rate มัน drop ลงมาขนาดนั้นเราอาจจะปรับเป็น normal ปรับเป็น high ก็ได้นะครับก็ปรับตามความเหมาะสมเลยแต่โดยรวมแล้วก็ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับผมเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวเราไป ต่อกับเกมต่อไปกันเลยครับ เอาละครับเราก็มาต่อเกม Apex Legends เลยนะผมผมขอข้ามเกม พับจี ไปเลยผมเพื่อป้องกันความน่าเบื่อนะครับเพราะว่ามันก็ frame rate คล้ายๆกันแหละนะครับแต่ Apex จะกินสเปคกว่านะก็ พับจี ยังไงก็แตะร้อยเฟรมอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้ หน้าจอผม Full เอช ดี ทุกอย่างปรับเป็น High หมดอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ดิทุกอย่างปรับสุดนะครับดูนะวิดีโอนี่ครับ NVIDIA Reflex ปรับ Enable Boost นะผม Boost Frame Rate แล้วก็เพิ่มความเสถียรนะครับนี่ก็เป็นค่า ตามนี้เลยครับทุกคน การ์ดจอทำงาน เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็มีนะครับเล่นลื่นหัวแตก ซี พี ยู ทำงาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองชิวๆนะเล่นได้สบายๆเลยเอ้ยผมไม่ได้รีวิวเกม Call of Duty Warzone นานแล้วนี่หว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวรอบหน้าเนาะเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะครับเพื่อนๆอ่าอยากให้ผมรีวิวเกมอะไรก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ครับ
Spotted. Near me.
ทำอะไรของกูวะ ลื่นหัวแตกนะ ยิงจับคู่กับ จอ
Saw someone out there.
BenQ
Stay focused.
ZOWIE หนึ่งร้อยสิบสี่ Hz แล้วนะครับบอกเลยว่า ได้ที่หนึ่งอย่างแน่นอนนะครับ อ่า นี่แบบอ่าลูกปงลูกปืนผมอยู่ไหนวะ ฮะ ทำไมเพื่อนๆได้ของกันไปหมดแล้วแล้วผมแบบยังไม่ได้อะไรเลยอันนั้นหน้าผมเจอ
Enemy spotted. Near me.
เจอแล้วเจอแล้ว กดอะไรอ่ะกด E เหรอ ว้าว อย่าได้แตะต้องปืนของข้า ภาพสวยงามมากครับ frame rate ร้อย frame up เลยเข้าคู่กับจอหนึ่งร้อยสิบสี่ Hz เลยนะครับ
Got an Evo shield here.
อ่าบอกเกาะบอก เกาะ
Level one.
ไปครับ โอ้ ลองยิงกันดูสักหน่อยดีกว่า
Attention. There is a new kill leader.
กดหนึ่ง triple take คืออะไร ต้องลองเหรอกด B คืออะไร อ๋อยิงออกทีละสามนัดเนี่ย ยิงเล่นครับยิงเล่นไม่ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน คนนายก็ทำตัวตามสบายเลยข้ายิงเล่นเล่นเล่น อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ไหนอ่ะอยู่ไหนจัดไปครับผมไปเลยวู้ บวกมันบวกมันโอ้โหภาพสวยงามเล่นลื่นหัวแตกครับผม
Contact.
เฮ้ยเจอแล้ว เรามือ sniper เราต้องหลบอยู่หลังเพื่อน ไหนวะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไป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  ไหนวะ ไปยังไง ยังไง โอ้โหแตกแตกเลย
Whole squad.
อืม
No quarter given.
ดังเพี้ย โอ้โห ลาวงลาวา โอ้โหภาพสวยสมจริงมากๆครับ ยังคงเล่นลื่นหัวแตกอยู่นะครับ นะครับ เอาละได้อัลติเมทแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง ความลื่นไหลดูนะครับ เห็นว่าไม่เห็นอะไรกันอะ
I'm taking shots.
เจอเปล่าเจอเปล่า เอาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว
There's another squad attacking.
วู้ ปาไปนู่นเลย
On my mark, firing for effect.
Reloading.
ไปครับ
Heads up.
อะไรอะไรอ่ะ นี่ครับฉากระเบิดนะครับ บูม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 โอ้โหยังเดือดยังเดือดยังเดือด ไหนวะ ยังไงยังไง ยังไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ย โดนด้วยโดนด้วย ไปครับไปครับอืม โอ๊ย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 
There's another
โอ๊ยโอ๊ยข้างๆก็มีโอ้ เอาเลยเพื่อนเอาเลยเอาเลยอุ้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 ย ใส่เกาะใส่เกาะใส่เกาะโอ้ยเกาะแตกเกาะแตก ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วยอย่านะอย่านะตายเลยนะครับ อ่าบอกเลยว่าเล่นได้ลื่นแทบทุกเกมเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อเกม SCUM นิดนึงแล้วกันผมแถมให้นะครับยังก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้adpokด้วยนะครับทุกคน ยังเดือดอะยังเดือด ดูดู อ่ะแถมแถมแถมเกม SCUM นะครับนี่ เล่นลื่นภาพสวย frame rate เจ็ดสิบ แปดสิบ เฟรมการ์ดจอทำงาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซี พี ยู ทำงาน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แรมเครื่องกินไปประมาณ สิบ สิบเอ็ด กิกนะครับ อ่าถ้าใคร แนะนำการเล่นเกมผมได้ก็ฝากแนะนำหน่อยนะครับผมไม่มีอะไรเลยนะนอกจาก เสื้อผ้าเนี่ยฮะเกงในได้ใส่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อาวงอาวุธไม่มีเลยมันเล่นยังไงกันครับเนี่ย เดี๋ยวมา stream เกม SCUM ดีป่ะนี่ฮะ อ่ามาดูการปรับตั้งค่านะครับ option วิดีโอปรับเป็น Full เอช ดี กราฟิกปรับเป็น Low นะครับ ผมแนะนำปรับเป็น Low ดีกว่านะเออลื่นแล้วแหละนะครับปรับสุดไม่น่าจะไหวอ่ะ นะครับปรับ Low กำลังดีเลยเลยแหละ ภาพสวยมากครับเล่นลื่นหัวแตก ผมจะลองปรับเป็น อ่า medium นะ High นะ Epic นะ อ่ะลองดูละกันนะ อ่ะ ผมปรับ Epic นะครับโอ้ภาพสวยดู สว่างมุ้งมิ้งฟุ้งฟิ้งมากเลย ในส่วนของ frame rate ก็เจ็ดสิบเฟรมหกสิบเฟรมก็โอเคนะพอได้อยู่นะทุกคนพอได้อยู่ ถือว่ารับได้ครับผมอ้าวอะไรโอ้ยกระโดดแค่นี้เจ็บหัวเข่าเลยเหรอ อ้าวแล้วกู วิ่งอะไรคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะ ซอมบี้ ซอมบี้มันวิ่งเร็วด้วยโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วจำจำพอหนุ่มจำจำนี่ครับนี่ครับมีหน่วงนะมีหน่วงตรงนี้นะ โหลดฉากโหลดฉาก เฮ้ยเฮ้ย อย่างเยอะเลยนะครับก็แนะนำปรับสัก low medium กำลังดีนะครับ มาเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดก่อนได้เปรียบนี่แน่ อ่าผมว่ารอดแล้วแหละตรงเนี้ย โอเคนะก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใคร เตะหน้าแม้มเลย นี่อย่ามาแห่แห่เจ้า โอ้โอ้โอ้อืมอืม ต้องต่อยทำคนแก่ไม่เป็นไรใช่ไหมทำคนเออเออเออโอ้โอ้ คอยโอ้ยคอยขอโทษขอโทษแลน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  โอ้ซอมบี้เกม SCUM นี่มันคือโหดแท้วะ เออเออ โอ้โหแม่งตามมาถึงนี้ด้วยโอ้ยขนลุกเลย เฮ้ย ฮ่อ อ่าโอเคครับประมาณนี้แล้วกันนะถ้ามีงบอยู่ประมาณนี้สามารถทักมาสั่งซื้อกับ adpok ได้เลยนะผมช่วงนี้เป็นโปรส่งท้ายปีแล้วนะครับผมน่าสนใจรีบทักมาเลยนะครับผมก่อนของจะหมดนะครับไม่ว่าคุณมีงบเท่าไหร่เอาเล่นเกมอะไรใช้งานมาไหนทักมาปรึกษาสอบถามได้เลยนะครับพร้อมการเก็บสายให้อย่างดีเรียบร้อยเรียบร้อยแบบนี้เลยนะครับมีทีมงานคอย support เมื่อเครื่องลูกค้ามีปัญหานะครับนี่เห็นไหมครับโอเคครับผมไปแล้วสวัสดีครับ